สวัสดีค่ะทุกๆคน ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้ก็มาพบกับแมวและลุงมี่เหมือนเดิมค่ะ หลังจากแมวเลิกงานลุงมี่ก็ขับรถมารับแมวที่ร้านค่ะ และเราก็ขับเลยไปซื้อน้ำมันที่ปั๊ม น้ำมันนอกเมือง
Han jobbar bara ett år.
นะคะ ไว้ใส่เครื่องตัด หญ้าค่ะ
Han jobbar bara ett tur.
ลุงมี่ก็จะนั่งเหลาในรถนะคะ ว่าวันนี้เขาได้โทรคุยกับลูกชายของแมวที่เมืองไทยค่ะ ลุงมี่จะมีความสุขมากค่ะ เวลาที่เขาได้คุยกับลูกชายของแมวนะคะ ลูกชายแมวไปเที่ยวหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือน นี้เขาก็จะกลับมาค่ะ
Eller nej, han jobbar, han jobbar bara ett tur.
ลุงมี่นั่งเหลานะคะ ว่าลูกชายต้องเปลี่ยนตัวค่ะ เพราะว่าบริษัทที่ซื้อให้ก็เปลี่ยนให้กับกับอีบริษัทหนึ่งค่ะ และก็ได้ค่ะที่น้ำหนักเปล่าได้น้อยลงนะคะ ลูกชายต้องซื้อเพิ่มกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบโครนค่ะเติมน้ำมันเสร็จนะคะ เราก็แวะเข้ามาที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ ลุงมี่จะต้องซื้อนมนะคะ ลุงมี่จะกินนมกับข้าวโอ๊ตทุกๆเช้าค่ะ เราก็ถึงห้างที่จะมาซื้อนมแล้วนะคะ ห้างนี้ชื่อว่าลีเดินค่ะวันนี้แมวจะมักหมูไว้ทำหมูกระจกนะคะ นี่ก็เป็นหมูที่ไปซื้อวันก่อนที่เขตชายแดนนอร์เวย์ค่ะ เครื่องปรุงเดี๋ยวแมวเขียนไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะคะ นี่ก็เป็นมันหมูมันแข้งค่ะ เอามาสไลด์นะคะ บางๆค่ะ แล้วก็เอามามักกับเครื่องปรุงค่ะ ก็คลุกเคล้านะคะ ย่ำให้มันเข้ากันค่ะตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่คลุกเคล้าใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ให้พอก่อประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ พอเช้าก็เอามาทอดค่ะ ทอดไฟกลางนะคะ พอเริ่มเรื่องแบบนี้ก็เร่งเป็นไฟแรงค่ะ และก็เราก็จะได้กากหมูกระจกแบบนี้นะคะ ลืมบอกนะคะว่าขั้นตอนนี้ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ หมูกระจกเราทำเก็บไว้กินกับส้มตำได้นะคะ แต่แม่จะเอาผัดพริกแกงค่ะ ต้องทำเครื่องแกงก่อนนะคะ อันนี้ก็เอามาให้แลค่ะว่า เมื่อทอดแล้วก็จะกรอบประมาณนี้นะคะ สีสันสวยน่ากินนะคะ ไปฟังความกรอบของกาหมูกันเลยค่ะ ทำกาหมูเสร็จแล้วต้องไปร้านต่อนะคะ ไปทำงานค่ะ วันนี้มีลูกค้านวดหินร้อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องล้างหินเก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวตักหินล้างก่อนนะคะ ตักใส่ความหม้อแล้วไปล้างทีเดียวค่ะ ลูกค้ามีปัญหานะคะ คุณนี่ลั่ง เส้นแข้งมาหมาตรง ลั่งก็เลยต้องใช้หินร้อนช่วยค่ะ หินร้อนนี้นะคะ เมื่อใช้แล้วติดน้ำมันแล้วก็ต้องเอามาต้มกับน้ำ ร้อนอุ่นๆก่อนให้ ให้น้ำมันมันออกแล้วก็เอาไปล้างนะคะ ล้างกับสบู่อ่อนๆก็ได้ ล้างกับน้ำยาล้างจาน อ่อนๆก็ได้ ล้างกันเลยค่ะ ก็เอาน้ำยาล้างจานใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ถูแบบนี้นะคะ โอ้ มันลื่นค่ะ มันมีน้ำมันแล้วมันลื่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะล้างน้ำให้สะอาด ถ้าหินหลุยเยอะนี้ก็ต้องทู่นานนิดนะคะ ล้างน้ำไล่ผ่านแบบนี้ค่ะ ไส้นะคะ เอาไปเช็ดให้แห้งค่ะ หินนี้นะคะสำหรับที่ร้านจะเอา ไปตาแสงพระจันทร์เวลา เวลามีคืนในพระจันทร์เต็มดวงนะคะ สิบห้าขามาค่ะ เสร็จภารกิจร้านหนึ่งวันก็ไปทำงานที่บ้านต่อนะคะ กับผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ สำหรับวันนี้แม่ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแมวค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ